ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ฮะ
วิปพลัม
คลิป
휘파람
คลิปพรัม
휘
if you want จับกิ้งก่านะกระป๋อมอ่ะกระป๋อมอ่ะอยู่ต้องผิวปากคุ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 กแล้วกระป๋อม
아,
กระป๋อมมันจะเคิม
come and listen, come.
เออเออแย่แย่ no no จับนี้ไม่ทันต้องทำบ่วงทำบ่วงเนาะเอาไม้เป็นบ่วงแล้วก็สรุปกูน้องบอกกูมาสัมภาษณ์พินแต่ไปถึงเรื่องกระป๋อมอ่า
ไปผิวปาก
ยังไม่กลับผมก็คือจับกิ้งก่าก่อน คือเราเราจะใช้แบบว่าผิวปากก่อนกิ้งก่ามันจะเคิ้มพอมันเคิ้มปุ๊บเราก็เอาบ่วงอ่ะคล้องคอมันปุ๊บสอยมาปุ๊บ เอาไส้ออกลงกระทะอืม
จะเป็นบางตัวค่ะถ้าถ้าบางตัวมันมันแคะก็จะแบบไม่ไม่เคืองตาม
บางตัวอะไรนะ
มันแคะหมายถึงว่าไม่เชื่องอะไรแบบ
มันแคะ
ใช่
มันแคะแปลว่าไม่เชื่อง
ใช่ แบบว่ามันไม่คุ้นชินแต่ว่ามันโดนแบบ
แคะ
feel แบบโดนจับแล้วเอามาปล่อย
อ่าแล้วก็คือกลัวคนละจะกลัวคนละไม่เคิ้มในการผิวปากเรียกว่ามันแคะมันแคะแคะนี่แปลว่าแปลว่า
แคะก็คือกลัว
แคะคือกลัว
กลัวแบบ
อ่ะ scare yeah scare
Care
scare
와
กลัว
แคะ
แคะ
care
yeah next time you say Charlie if you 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 แคะโอเค
You care.
เออแคะ
아 care.
ยูแคะ
อืมย่านย่านแปลว่าอะไร
ย่านกลัว
กลัว
อ่า
와.
ยาน
งั้นเรากลับไปเป็นเหมือนกลัวเหมือนเดิมง่ายกว่าเออย้ำอีกทีน้องอายุสิบเก้า
ค่ะ
ชื่ออะไรบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่ง
ชื่อลาโบมือพินค่ะ
อ่าต้องบอกว่ามือเนี่ย ไวมากไวเหนือแสงคือต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยเล่นเล่นพินเป็นเยอะต้องบอกว่า ถ้าถ้าพูดตรงๆนะอย่างเพื่อนผมที่เป็นอีสานหรือหลายคนที่เป็นอีสานส่วนใหญ่จะเล่นพินกันได้เป็นเพราะอะไรครับผมอันนี้อยากทราบเหมือนกัน
อาจจะเป็นเพราะความชอบส่วนตัว
ความชอบส่วนตัวบวกกับด้วยผมรู้สึกว่าครอบครัวของหลายๆคนเนี่ยมีคนเล่นพินเป็นพอเป็นคนแบบว่าที่อยู่ที่ว่ามันเป็นแบบ
ใช่
ไอ้พินพินนี่เป็นต้นกำเนิดอีสานเลยไหมหรือไม่ใช่เป็นที่ไหนมาเอาแบบจริงๆเลยมันมัน adapter มันมาจากประเทศอะไรหรือเปล่า
เป็นต้นกำเนิดของ ของอีสานโดยตรงเลยค่ะก็คือคนที่ทำพินไฟฟ้าดวงแรกของประเทศไทยคืออาจารย์นพดลดวงพร
อืม อาจารย์นพดลดวงพรทำไมเราเรียกว่าเป็นดวง
ก็
อยากพึ่งดิ อยากรู้จริงอ้าว เมื่อกี้น้องเรียกว่าพินดวงแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะดวงแรกค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าเขาให้คำนามมาประมาณนี้ค่ะแต่ว่าคนเล่นคนแรกอาจารย์นพดลดวงพรเป็นคนทำคนแรก
น้องน้องเสียงเบามากเบสเลื่อนกล้องหน่อยดิเออ
แกเป็นคนทำคนแรกแต่ว่าอาจารย์ทองใสเป็นคนดีด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับขออนุญาตอีกทีนึง
โอเคค่ะ
อาจารย์คนที่ทำพิณคนแรกชื่อ
อาจารย์นพดลดวงพร
อันนี้คือเมื่อกี่ปี
หลายปีนะคะประมาณห้าสิบ
ห้าสิบปีที่แล้ว อ่าอ้าวเบสคนบอกต่อไหมวะ หรือว่าน้องสามารถพูดดัง ถ้าน้องพูดดังได้นี่ทีมพี่ไม่ต้องต่อไมค์เลย เออ
ได้ได้ได้อยู่ค่ะ
อ้าว ได้น้องบอกได้อยู่เดี๋ยวเรามาฝึกพูดเสียงดังกัน
ได้ได้
โอเค ต้องต้องแบบเราลองเสียงดังกันเลย เออ ไม่ไม่อ่ะได้ยินซื้ออ่ะติดติดอ้าวเอางงแล้วเว้ย กามิน you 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 can you can อืมพักผ่อนได้นะ
팝콘?
เออ พักผ่อน
팝콘?
สบายสบายอ่ะ you walk and you want inside you ก็ run มา
아
and you want อ่าโอเค thank you you มากเอ
Thank you.
อ
I I I one question. อันนี้ name
พิน
พินอิสา
พิน พิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ให้
พินอิสา
พินอีซา
ให้ลองจับหน่อยได้ไหมอ่ะกามินลองดู
ได้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้สอนง่ายๆดูอ่ะอยู่
Guitar different?
ดิพอนอ่าดิพอนดิพอนกีตาร์นี่แฮปหกสาย แต่ว่าพินเนี่ย
오, 무 거워, 무거워.
เบา
เบา เบา
เบาใช่ไหม
Yes, เบา
เบา อ่ะ อ่ะ สบายสบาย นี่อย่างเท่เลยนะครับผม
I can touch it.
can can you can eat เลยก็ได้ no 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 อ่ะ อ่ะ มี pick ด้วย อ่ะ เดี๋ยวจับ pick ให้ถูกก่อนนี่
Oh, thank you.
อืม
Oh, thank you.
มามานี่อย่างนี้อย่างนี้ you อ่ะโอ only นี่ก่อน ตึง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 โอ้โห อืม ถ้าคนไม่เคยเล่นต้องบอกก่อนว่าอาจจะเจ็บเนาะในช่วงแรกๆเนาะอืม
Good.
อืมอ่ะ
Very beautiful sound.
yes มีมีมีอะไรที่ดีดเส้นล่างเส้นเดียวแล้วเล่นได้ไหมจะได้บอกให้เขาเล่นง่ายๆอ่ะสมมติโอ only นี้ only นี้ only นี้ตึงตึงตึงนี้อ่ะอันนี้อ่ะแล้วอันนี้กดตรงไหน
Really? Ah.
อ่ะกามินกามินอยู่อยู่อ่ะ
ลาตัวนี้จะเป็นตัวโน้ตลา
อ่ะ
ลาลาลานี้ทีนี้
อืม
ไล่มาตรงนี้ปล่อยกลับมาที่เดิม
อ่า you understand sure อ่ะเลยผมเข้าใจว่าคุณได้อ่ะอ่ะเกือบจะดีแล้วเออ
Why? Why sound?
เอ อเก่งเก่ง
ลายเตย
อะไรนะ
เต้ยโข
เต้ยโขงแปลว่า
เป็นลายพิณ
อ๋อลายพิณเต้ยโขง
Why why sound? Why not?
อยู่ต้องอึ๊บอืมอ่า
Why ทุกคน good good.
เ Perfect ของแท้
Thank you, thank you everyone, thank you ขอบคุณมากค่ะ
อ่า โอเคของครับเดี๋ยวให้ you ไป พัก with friend สบายๆ
จริงๆ sound very good good.
ก่อน
Thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอด
สุดยอด
ต้องบอกว่าผมต้องบอกก่อนว่าพิณเนี่ยอ่ะผมผมยังให้ว่าว่าถ้าถ้าสำหรับมือใหม่ เล่นเพลงที่ง่าย ๆ เนี่ย ง่ายกว่ากีตาร์
ง่ายง่าย
ทำไมถึงง่ายกว่า
มันเป็นโน้ตที่จดจำได้ง่าย
อืมมันเป็นโน้ตที่จดจำได้ง่ายและที่สำอ่าอ่าเนี่ย
ใช่ เช่นเป็นคอร์ดเป็นคอร์ดอะไรแบบนี้อันนี้คอร์ด C จำแค่เป็น
อืม
E minor A minor มันจะ
อืม อ๋อ อ๋อ ก็คือต้องบอกว่า คือเนื่องด้วยกีตาร์เนี่ยมันมีหกสายพอมันมีหกสายเนี่ยการที่ต้องใช้นิ้วเยอะขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องยากขึ้นหน่อย
ใช่
แต่ว่าเรื่องนี้คอร์ดเดียวกันแต่ว่ามันมันมันใช้การกดที่น้อยกว่า เพราะว่าพิณเนี่ยมีเพียงแค่
สาม
สามสาย
แต่ว่าเล่นยากกว่ากีตาร์โน้ตโน้ตมันน้อย
อ้าวทำ อ๋ออ่ะสรุปเล่นง่ายหรือยากกว่านะ
มันมันยากกว่ากีตาร์ค่ะแต่ถ้าเริ่มต้นเล่นพิณเป็นก็แล้วก็จะเล่นกีตาร์ได้ตาม
อ๋อ โอ้โห
ใช่
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอาจเข้าใจผิดมาตลอดเลย เนื่องจากว่าผมนึกว่ากีตาร์เนี่ยยากกว่า เพราะว่าแบบมันมันมีหลายตัว เพราะว่าผมอะเหมือนเวลาแต่ก่อนที่เห็นคนเด็กๆเล่นพิณอะคือเหมือนว่าอาจจะกดเป็นโน้ตเดียวตัวเดียวตึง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 อะไรเงี้ยได้อะเนาะก็ผมว่าก็ดีพิณนี่เป็นเป็นเป็น
ค่ะ
เป็นหลายหลายเครื่องดนตรีที่หลายคนเนี่ยอยากลองเริ่มฝึกมาก เดี๋ยวเราเข้าเฟรมอีกนิดนึงดีกว่าอ่ะเราเถิบเข้ามาใกล้ขึ้นเพราะเราจะได้จะได้เพื่อนๆได้ยิน
ค่ะ
ตะกร้านี้เพื่อนๆถามว่า เอ้ยพิณนี่อยู่ตะกร้าไหน
อืมยังไม่ปรับ ตะกร้านะ
อ่า
เอาลงตะกร้าไม่ได้ค่ะมันใหญ่กว่า
เอาลงตะกร้าไม่ได้นะครับผม เอาจริงน้องก็เป็นคนที่เงียบแต่กวน กวนเหมือนกันนะครับผม ต้องบอกว่า พิณมีกี่แบบ อันนี้ผมอาจจะสัมแบบที่แบบเป็นสิ่งที่ผมอยากรู้เองด้วย เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากเจาะลึกรายละเอียดพิณด้วยสิ่งที่ผมอยากรู้ด้วย หลายคนอาจจะไม่ไม่ถูกใจคำถามผมแล้วกันเอาเป็นว่าผมอยากรู้พิณมีกี่แบบ
มีทั้งหมดประมาณห้าแบบค่ะ
ห้าแบบมันต่างกันยังไงบ้าง
คือพิณไฟฟ้าสองสาย
สองสาย
ใช่ค่ะ
สองสายนี่เล่นง่ายไหม
ก็เล่นยากค่ะ
เล่นยาก
ยิ่งยิ่งสายน้อยยิ่งตัวโน้ตน้อยยิ่งเล่นยาก
คือประมาณก็เหมือนว่าคุณจะไปเล่นกีตาร์สายเดียวให้มันเพราะเนี่ยมันยากเหมือนกัน
ใช่
อ่า
แบบที่สองก็สามสาย
สามสาย
ค่ะแบบที่สามก็สี่สาย
สี่สายนี่คือมันมันจะสามารถเล่นได้กว้างขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราไม่เล่นสี่สาย
หนู ชอบแบบนี้ค่ะมันมันสามารถอิมพรไว้ได้เหมือนกันแต่ว่าโน้ตอาจจะแบบแตกต่างกันไปมากกว่าใช่
อืมอืมอืมคือคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าถ้าเข้าใจง่ายๆสามสายเนี่ยมันพอแล้ว
ใช่
มันพอที่คุณจะเล่นตั้งแต่เพลงไทยยันสากล
ใช่
เล่นจนแบบว่าสุดๆและสุดท้ายมันอยู่ที่คนเล่นนั่นแหละคืออย่าอย่าให้เบสจับแบบไม่ดีทุกอย่างอ่ะต่อ
แต่ก็ ต่างกันตรงที่ fret เหมือนกันใช่ของหนูมันเป็นสิบห้า fret แต่ว่าถ้าเป็น
อืม
fret เต็มเหมือนกีตาร์ก็สามารถเล่นได้เหมือนกีตาร์ได้เลย
อ่ะ fret fret คืออะไรอธิบายให้เพื่อนๆที่ไม่เข้าใจ
fret ก็คือเหมือนเป็นขั้นของจำนวน
ไอช่องเนี้ยไอช่องที่เพื่อนๆเห็นแล้วกันเนี่ยเรียกว่า
ใช่
fret แต่ถ้า
ใช่
unfret คือพ่อผม พ่อพี่ชื่ออันเฟดเออ แล้ว น้องหน้าตาดูเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย กูนั่งไปก็ลุ้นไปกูจะโดนบักเมื่อไหร่เออเอาเป็นว่าข้ามเรื่องอันเฟดไปแล้วกัน เออ สรุปเราเป็นคนตลกไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ แล้วเป็นคนแบบโหดไหม
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไหวแล้ว แล้วเราสามารถพูดเสียงดังกว่านี้ได้ไหม เอาให้ดังเถอะพี่ขอร้องสักที่หนึ่งวันนี้มาลองพูดเสียงดังดู
ค่ะ
เออ เพื่อนๆสุดท้ายกูต้องติดไมค์แน่เลยแล้วพอจะร้องเพลงปุ๊บค่อยดึงไมค์ออก ดีไหมเบสลำบากดีมา เอาไมโครโฟนมาอ่า ขออนุญาตติดไมค์ระหว่างติดไมค์ขอเพลงหนึ่งเอาเพลงมันสุดในชีวิตเลย อ่า อ่ะระหว่างนี้พี่ซันช่วย list เรื่องคนขอเพลงหน่อยเพื่อนๆขอเพลงทิ้งไว้หน่อยขอเพลงทิ้งไว้หน่อยผมจะเลือกมาทั้งหมดวันนี้ให้น้องเล่นแค่ประมาณร้อยห้าสิบเพลงพอ เอออ่ะบุญบั้งไฟนี่ หลายคนรู้จักเปล่าอ่าบุญบั้งไฟหลายคนรู้จักมันเปล่า
เซิร์งเหรอคะ
คุณต้องไปเรียนหก
ได้
เซงน่ากลัวเมตร
เดือนไหนเนี่ย
เอามึงเถียงเดือนกันอ่ะเซิร์งโอเค ของเครื่องดนตรีนะครับมีครูนะครับผม อันนี้จริงจังจริงจังมีทั้งครูสอนทั้งครูที่ ถ้าอ๋อคือคือคือเหมือนข้อไอ้นี่ของพินอะคือเหมือนว่าพอเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเนี่ยมันต้องเปลี่ยนคีย์
ใช่ค่ะหนูจะเล่นตามคีย์ต้นฉบับนั้นๆ
อืม น้องจะเล่นตามคีย์ต้นฉบับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเลือกเพลงที่แม่งคนละคีย์คนละคีย์กันสุดๆไปตลอด <laughs> มองกูโคตรน่ากลัวเลยเออเราจะได้ให้น้องปรับคีย์ไปปรับคีย์มาไม่ได้เพิ่งเดี๋ยวขอขอระหว่างระหว่างระหว่างเล่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ก่อนเออเอามันสุดเลย
ได้ได้ได้ ขอเลื่อนกล้องแป๊บหนึ่ง
อืม
บุญบั้งไฟเดือนหก
เอามุนมาไฟมือหงนี่มันสุดแล้วเหรอเอามันกว่านั้นโอ้โทษโทษเอามันสุดอะ
มัน
สากลสากลขอสากลที่แบบโคตรโหดอะแบบดึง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 เลยน้องหมอเพชรผมเลย
สากล
กลับไปที่อัลเฟรดนะ
อ่ะขอโทษนะหากไม่ค่อยมีสาระอ่ะ say yes say yes say yes ก่อนกามิน
Yeah.
you ไม่ไม่ไม่ you you listen say yes
Yeah.
อ่า
ที่ไหน
네 눈앞에 왔잖아. 내가 여기 있
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ